เดี๋ยวมามาเดี๋ยวต้องคอยเปิดดีกว่าแอนเข้าไป แอนเจ๊หน่อยเข้าไปตรงกลางเฮียข้างหน้าไหมหรือจะ
ได้
ป้าป้ามานั่งหน้า
เดี๋ยวนั่งข้างๆให้ตีเข้าไป เดี๋ยวคอยปิดประตูให้ก็ได้
This is this is private one.
No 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 no
Ticket.
เน็กเน็กเน็ก
There.
เดี๋ยวมามามามั่วกัน ให้ตีตีตีก็ได้
มันต้องมีคนมาคอยเปิดงั้นเฮียก็
ก็นี่ไงเดี๋ยวปิดเปิด เอา
เราไปจองไปไปจองก่อน
อืม
ถ้ายังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้ตั๋วไปก่อนเราเดี๋ยว
เอาน้ำมาตรงนี้
ใช่ไหมคะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวอ่าไม่ไม่
เราไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวไปจองตั๋ว
เขื่อน
แล้วก็สันเขื่อนก่อนก็ได้
ได้ เขาเนี่ยเขานั่งกับเราป่ะ